ไม่ ไม่
เนี่ยตายคา
ไม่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 
มองที่หนึ่งดีกว่า
เฮ้ยระวัง
ไม่มาดีกว่า
ลงมา
พี่แมน
พวกนายอยู่ไหนกันน่ะพวกนายอยู่ไหนกัน เราอยู่นี่
ชุบบอล
นี่ นี่
ไปวิ่ง
ก็กราบสวัสดีนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมอาเซอร์นะฮะตอนนี้ก็อยู่กับ
แล้วก็ Saber kung
เราใน เอ้ย แล้วก็อยู่กับเราใน map Survival The Killer นั่นเอง
ก็อยู่กับมา อยู่กับ Tik Tok มาทีเนส
ผม เอ้ย ต้องมาใน map ไปที่เรียบร้อย
แบบนี้ก็เป็นแมปผีนะครับ
เราไม่ได้เล่นมายาวนานมากเลยนะฮะตอนนี้เราก็ต้องมาเล่นสักหน่อยแล้วนะ
แมปเอาตรงกลางเอาตรงกลางเอาตรงกลางเลิกแมปก่อนเอาตรงกลาง
จังหวะนี้ก็ทำการสุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
สุ่มแล้วไม่ทันแล้ว ใครได้เป็นวะ
ผมต้องได้เป็นอยู่แล้วอุ้ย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 
อ้ากูได้เป็น
โอ้โหเสียง
เฮ้ยทำไมกูหน้าหลอนเนี่ยวะ
ว้าว โอ้โหใน
ไอแมนเอ้ย
หน้าโคตรได้เลย
นายคนได้เลยอือ
พี่เราอยู่ด้วยกันพี่
อ้าว
ใช่
เราต้องรอเวลาใช่ไหมน่ะ
ใช่ใช่รอเวลา
นายไม่เคยเป็นเหรอ
แมนอินขึ้นมาพี่ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
killer อะ The Killer
ฆาตกรมันขึ้นมายากในเนี้ยบนเนี้ย
ในนี้บนนี้
สองหนึ่ง
โคตรหลอนเลย
ศูนย์
ฆาตกรมันมันชอบ
มาดิ
drop
มาเร็ว
นอนลงนอนลงนอนลง
วิ่งไงวะอยากรู้เอ้ยเจอคน
<laughs> วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
ตายซะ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 
แต่แต่นายเร็วอยู่ฆาตกรมันจะเร็ว
ตายสามศพสามศพ
โอ้สามศพโอ้โหเฮ้ยระวัง
จะมาฟัง
สามศพสามศพ
ชักน่ากลัวจริงเลย
ฆาตกรมากดใกล้ๆนะนอนเลยพี่พี่กดนอนเลยกดนอนแล้วกดขึ้นกดนอนพี่อีดิท
เปรี้ยวอะ เฮ้ยฆาตกร
สามศพสามศพ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยติดบล็อก
ใครมาตายหมด
อ๋อใครมาตายหมดมาดิมาดิมาดิต่อหมดอะ
ไหนอ่ะ
ต่อต่อให้
อีดิทอยู่ไหน
สิบ Saber เลยก็เอาโลไม่ลงอะต่อให้สิบละ Saber เลย มาดิมาดิเราอยู่ตรงเนี้ย
เพื่อน
อืมน่ากลัวจริงๆเลย เวียเวียอยู่ไหน
คนนึงอ่ะไม่มีคำ
ฮี สวัสดีจ้าเด็กน้อย
เสียงโคตรเหี้ยเลย
เอออาเตอร์คุณครับ
ตายซะ
อยู่ที่เดิมครับ
ไม่นะ เพื่อนเราตาย
อย่าเฝ้าดิเฮ้ยอย่า
เออไม่นะเพื่อนเราตาย
ไม่อย่าเฝ้าไอ้ แมน พี่แมนไม่อยากเล่นพี่แมนไม่ขอร้องอย่าเฝ้าขอร้องขอร้อง
มาดิมาดิมาดิ ไม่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  ไม่ไม่ไม่ตาย
กดนอนลงก็ได้กดนอนลงมันก็ฟันไม่ได้
ไม่ตาย <laughs> มาเร็วมาเร็ว ข้างล่างตรงนี้ข้างล่างตรงนี้ข้างล่างตรงนี้
ผมอยู่
มาดิ
เราด้วยดิเพื่อนเราไม่ได้เป็น
ไม่ไม่ไม่
ตายหมด
มาชุบด้วย
เหลือกี่คนวะ
ไหนๆกูก็ตายแล้วขอเอาของก่อนแล้วกัน
ลากหัวของผมหมู ไม่ไม่ ไม่
เนี่ยตายคา
ไม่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  ไม่
สามศพ
สวยขอบคุณ ขอบคุณที่ชุบผม
เราชนะแล้วเหรอ
เกินเกินโอ้โหคนน่าเกลียดอ่ะ
โอ้เกิน
เจอละเจอละ ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายเลยล่ะเราโดนชุบขึ้นมาแล้ว อือ
อืม
นายค่ะเราไม่เจอหรอก
เอาเป็นตัวอะไร
เจ้าโดนชุบขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ
เป็นแมนแล้ว
เฮ้ย แล้วข้าจะฆ่าแก
ชอบ
และข้าจะเป็นที่หนึ่ง ฆ่าอาเซอร์พวกนี้ขอสัญญาว่าจะฆ่าแกให้ได้ รอด่ารอตาหน้าเถอะ
ไม่รู้กูจะ
อืม
เราเฝ้าศพไว้ดีกว่า
เดียวอยู่นะ
นี่พวกโง่มาดีเย้
มันโคตรเหี้ย
ผมชนะทุกคน
โอ้ย
เฮ้ออ๋อก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ผมก็ได้ชนะไปที่เรียบร้อย
โดนแบนปะเนี่ย
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
หน้า
สวัสดีครับทุกคนผม Saber kung นะครับ
สวัสดีครับ
ไอเอสกับลูซี่อ่ะ
โอ้สวัสดีครับ ผมต้องเป็นฆาตกรให้ได้เลย โอ้
เฮ้ยแม่งแต่งตัวมาเลยอ่ะ
เอสันเหรอ โอ้โหด่านนี้โคตรง่ายบอกเลย
อืม ตาย
เฮ้ยสวัสดีเวีย เกิดใกล้กันเลย
แมนใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ครับลง
ใช่ใช่
พี่แมนเราอยู่ด้วยกัน แมนขึ้นมาอยู่บนนี้นะพี่แมน
ผมอยู่ตรงนี้ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องไปหาเก็บ
นี่ตามมาเวีย
ของนะ
ตามมา
หาเก็บพวกนี้เพื่อจะเอาไปซ่อมแซมอะไร
ก็ ก็ดีใช่ปะ
เพื่อจะไปขายเพื่อจะซื้อฆาตกร
ก็ใกล้หนึ่งนาทีแล้ว
โอ้โอ
ออกมาออกมาเวีย
พี่แมนหา
นี่
เล่นพี่หนึ่งดีกว่า
แคมป์
เฮ้ยระวัง
พี่แมนดีกว่า
ลงมา
พี่แมน
พวกนายอยู่ไหนกันน่ะ พวกนายอยู่ไหนกัน เราอยู่ในห้องน้ำ อุ้ย ตายเร็วจังวะ
เราเดินเก็บของอยู่
ได้เวลาฮีโร่
เนี่ย ฆาตกรไม่อยู่ใต้ตีนผมเลย
โอ้ไม่
เดี๋ยวชุบ เดี๋ยวชุบเพื่อนดีกว่า
ไม่ ไม่
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ไม่ มันมาแล้ว
อย่ารอมันมาดิเฮ้ยเฮ้ยอย่ารอมันมาผมอยู่ข้างบน
ไม่
ตกใจมันไปอย่างไปใส่หน้ามันนะ
อย่าบ้านะ ไม่มาวะ
มันไปแล้วแหละ
โอ้น่ากลัวจริงๆเลย ไปชุบเพื่อนสิ
ชุบเพื่อนก่อน
น่ากลัวเอาแน่ใจเหรอเพื่อนไปชุบได้อะ
บราเซอร์
ได้ชุบได้
อ้าว
อีอีดิ
มันมาแล้ว
เอาไปในพี่
กูไปแล้วอ้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อาเธอร์ มาเร็ว Saber ขึ้นมาเร็ว เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าอู้เร็วเข้าอู้
เอ้ยมันมา มันมา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตรงนี้แหละ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
จะตาย
ช่วยด้วยอ้า
อ้าว
มันเฝ้าไหมมันเฝ้าไหม
ช่วยด้วย
ไปเลยไปเลย
ไม่เฝ้าเดี๋ยว
ไม่เฝ้าไม่เฝ้า
เฝ้า
ไปละ ช่วยด้วยเบียร์ เอาซื้อก็ได้
ไป หนี
ชุบบอล
หนีหนี
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง อ้ากูตายแล้ว
มันมา
อ้า
ไอเจสันไอเวนตะไล
ช่วยด้วย
มึงเฝ้าพี่กูทำ
เวียเวียช่วยหน่อยเวีย
มันเฝ้าอ่ะ มันโกง
ไปล่อให้หน่อยล่อให้หน่อยมันเฝ้าเหรอ
อะไรพี่กูบอกได้
เวีย ทำไงดีอ่ะ เราชุบไม่ได้
มึงเฝ้าวะเออ
มาคานมาคานมาทางนี้คานมาทางนี้เออคานมาทางนี้เออ
ฆาตกรอยู่
ยบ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 
เย้
Surprise, motherfucker.
ไปไป
เย้
ไป
เย้เย้
ตายกูตาย
ฆาตกรอยู่ใต้ตีนผมนะฮะ
อ้ากูโดนอีกแล้วไอ
เอาตายเลย
กูตายอ่ะ มันเฝ้ากูอ่ะ
จะตายจะตานจะตานโลปอน
ฆาตกรมันโกงอ่ะมันเฝ้าอ่ะมันนอนเฝ้าเลยอ่ะ
อู้ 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 อู้เกือบตาย
ไก่พ่อไก่แม่เนี่ยปัญญา
เฮ้ยนายเรา
อ้าอ้า
ว่ะ
เปิดไม่เป็นเฉย
อ้า
เปิดไม่ได้ แล้ว บังอาจดักกูไก่
อ้าวอ้าว
อย่ารอมันมาอย่ารอมันมา
อ้าว สวย
ขอร้องอย่ารอมันมาอย่างนี้
ไปหนีหนีเร็วหนีเร็ว อ้าวมันจะชุบแต่เรา อ้าวมันจะขัด มาชุบหน่อยมาชุบหน่อย เร็วเร็วเร็วมาชุบเร็วจะตาย อ้าวอ้าวอ้าวเพื่อนหายครับ
เหี้ย บ้าเปล่าวะ
ดูมีดเราดิสวยไหม
เข้าประตูยึด
ดูมีดเราสิเราสวยไหมเรามีเรามีเอฟเฟกต์ด้วยนะมีดเราอ่ะ โคตรเท่นะเรามีเอฟเฟกต์ด้วยนะไอ้มีดเราอ่ะดูดิ เราเล่นมานานแล้วแต่ว่าเราก็ต้องเออเราก็ได้กลับมาเล่นนะทุกคน กลับมาเล่นไง
เราซื้อมีด มีดที่มีเอฟเฟกต์ราคาเท่าไหร่ขึ้นวะ
แต่ก่อนเราก็เล่นนะแต่ก่อนสนุกมาก แต่ตอนนี้ไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว เพราะว่าเพื่อนหายหมด
อ่ะฆาตกรมึงอ่ะมึง
เฮ้ยเฮ้ย
กูพิมพ์
เฮ้ยเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยเปิดไมค์ได้นี่ว่าแบบเนี้ย
ว่ามันมาหรอไม่
มันเปิดไง
สวัสดี
ไม่รู้
เปิดไง
ครับ
ไม่เห็น ได้ได้ยินไหมล่ะ
สวัสดีครับ
เปิดไง
มานี่นี่
เปิดหน้าพี่ได้ปะ
สวัสดีครับ
ด่านนี้ลูก
เปิดหน้าพี่ได้ไหม
เออ
สวัสดีครับ
เอ้ยยังไม่ได้ลงแบบเลยอ่ะ
โอ้ยนี่ไงอ่ะ
สวัสดีครับ
มันซื้อมันซื้ออันนี้นี่หว่ามันก็เลยได้สามช่องอ่ะมันโกง
แบบเลย
กูเป็น
ไอ้นี่โกงนี่โกงได้สามช่อง
ขอบคุณนะครับ
ไอ้นี่โกงเอาสามช่องเลยอ่ะ โอ้ไก่
เสียงไก่
ไก่
จริง
เฮ้ยดาบโคตรเท่อะ
ใส่จริงกัน
นี่มันดาบมาจากไหนอะทุกคน
กูอยู่กับผู้หญิงได้กูอยู่กับสาวได้ทำไม
เนี่ย
ปิดไมค์วะ
เออ
โอ้โห กูอยู่ตรงห้องควบคุมเลยเหรอครับ
อู้ เฮ้ยสวัสดี Saber นายตรงนี้อยู่กับเราหน่อย
เอ้ยผมอยู่ข้างบนผมอยู่ข้างบน
เราตา อ้าวใช่เลยมาเจอกันได้ไงวะ โอ้อยู่ข้างล่างเลยมันเกิดข้างล่างเลย หนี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 มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วหนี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 มาเร็วมาเร็วมาเร็วตามมาออกมาออกมาทางนี้ทางนี้
พ่อมึง ไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วไปอยู่ มึงจะร้องทำไม
อ่ามันไปแล้ว
ไม่นะ ใครตาย ใครตาย
กูจะไปดัก
ชุบได้ไหม
ได้ สวย
เอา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  เออเออตายเลย เฮ้ยผมตายแล้วทุกคนมาช่วยผมหน่อย เออสวย ไปเวียหนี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 แล้วหนีแล้ว
เอา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ช่วยด้วยมันมันโหดจังวะฆาตกร เดี๋ยวเนี้ย
เฮ้ยเป็นฆาตกร เป็นฆาตกรเลย จี เอ็ม กันแกล้งว่ะ
ไม่ตาน
ด่านกูว่าไม่ได้โหวตแม่งกูว่าเล่นเล่นจนลืมมันเนี่ยลืมแล้วเนี่ยไม่ได้เล่นตั้งนาน
ตายสองคนแล้วครับจังหวะนี้
ไม่รีบมาลืมกูหมดแล้วเนี่ยเอ้ยมึงรีบมาเหรอเพื่อนมันต้องหนึ่งนาทีก่อนมึงมาตอนหนึ่งนาทีอะ
ตาย เหลือสองคนน่ะ
เพื่อนเชื่อกู โอ้ฆาตกรชนะแน่เลย สามคนต้องหักเรา
โอ้ยแย่แล้วตายแล้ว หมดแล้วเนี่ย
โอ้อีก
เหลือสองคนที่เป็นเอ่อไม่ใช่ฆาตกร เป็นผู้บริสุทธิ์
เหลือสองคนแล้ว
ผู้เอาผู้ ผู้รอดชีวิต เขาเหลือสองคนแล้วเขาต้องสู้เพื่อจะรอด
ใช่ นี่ใช่
ชีวิตให้ได้
ลืมวิธีการทุบไปหมดแล้ว เก็บของในบอกปอบ
ต้องเอาชีวิตให้รอด
เอ้าโง่ ติดบั๊กอยู่ติดบั๊กอยู่ตรงเนี้ยอยากกระโดดดูตรงนี้มันจะติดบั๊กถ้ากระโดดอ่ะ
ว่านะโอเค
สายย่อสายย่อสายย่อครับ
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะผมก็กลับมาเล่น
ยุคมาสเตอร์ ยุคมาสเตอร์
The Killer นะหายไปนาน แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปด้วย สำหรับวันนี้คงต้อง
เพราะว่าขี้เกียจตัด
เออเอ้ยไม่มีอะไรหรอกเออสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ